เราจะ update สถานการณ์ล่าสุดในช่วงเย็นนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 17:15 น.ครับ เริ่มต้นจากถนนลาดกระบังเข้าสู่ถนนกิ่งแก้วนะครับ ท้องฟ้าที่เห็นนู้นสีดำๆนะครับ เราอยากรู้ว่าเขาจะให้เข้าได้ไปถึงเท่าไหร่นะครับถึงแค่ไหนนะครับ เราก็วิ่งจากลาดกระบังวิ่งเข้ากิ่งแก้วมาแล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าถ้าเข้าทางถนนลาดกระบังเนี่ยเขาอนุญาตให้เข้าไปถึงไหนครับ จะได้ update สถานการณ์ให้กับ ผู้ชมช่องเรานะครับ สถานการณ์เข้ามาได้แค่ประมาณสัก200 เมตรนะครับ เจอท้ายแถวของรถแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นท้ายแถวเกิดจากอะไรนะครับ จะเกิดจากการบล็อกถนนของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ท้ายแถวหยุดนิ่งเลย ด้านข้างเราก็มีรถอาสากู้ภัย เปิดสัญญาณนะครับเป็นอาสามูล เฮียปอนะครับ เฮียปอคันหนึ่ง ท้องฟ้านี่กลายเป็น น่าจะเป็น <laughs> โดนปกคลุมไปด้วยควันเลยนะครับกลายเป็น โดนปกคลุมไปด้วยควันที่หนาแน่นมากเลย รถขยับแล้วครับดูว่าเขาให้ไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าเขาให้เราเข้าไปถึงไหนมีเจ้าหน้าที่คอยบอกแนะนำทาง ให้ออกซ้ายแล้วใช่ไหมครับ
ออกซ้ายอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมครับ
ซ้ายเลยนะครับ
จะมีเจ้าที่ บล็อกรถให้ออกซ้ายนะครับเข้าถนนกิ่งแก้วไม่ได้นะครับ บอกออกซ้ายไปก็เบี่ยงซ้ายก็คือขึ้นไปทางสนามบินนะครับ เข้ามาได้หน่อยเดียวเองนะครับจากถนนลาดกระบัง ก็ เป็นป้ายห้ามผ่านนะครับ ห้ามผ่าน เจ้าหน้าที่เยอะมากเลยนะครับบล็อกขึ้นสนามบินเนี่ยนะครับจากลาดกระบังนี่ไปไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบวิดีโอไว้ก่อนครับ